ในส่วนของความเข้าใจผิดการทานน้ำตาลเยอะๆนะครับจะทำให้เป็นเบาหวานหรือไม่นะครับตรงนี้หลายๆคนจะเข้าใจว่าการที่เราทานหวานแล้วเราจะเป็นเบาหวานนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นความเข้าใจที่ผิดนะครับเพราะว่าในส่วนของน้ำตาลเองนะครับถ้าเราไม่เป็นเบาหวานร่างกายเราจะมีตัวที่จัดการกับน้ำตาลนะครับคือเจ้าอินซูลินซึ่งสร้างจากตัวตับอ่อนนะครับก็จะจัดการกับในส่วนของน้ำตาลแล้วทำให้เราไม่เป็นเบาหวานนะครับแต่ในส่วนของพันธุกรรมนะครับหรือว่าในส่วนของอาหารเช่นอาหารที่มีความมันนะครับแล้วทำให้เรามีไขมันสะสมในร่างกายเจ้าตัวไขมันตัวนี้แหละนะครับจะทำให้ในส่วนของอาการใช้อินซูลินนะครับในอวัยวะต่างของเราเนี่ยสูญเสียไปแล้วทำให้เราไม่สามารถจัดการกับน้ำตาลได้แล้วทำให้ร่างกายเรามีน้ำตาลสูงและเป็นสาเหตุของการที่มีภาวะเบาหวานเกิดขึ้นนะครับแต่ยังไงก็ตามก็ต้องบอกว่าการที่เราทานหวานอย่างพอเหมาะน่าจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดของการที่เราจะไม่เป็นเบาหวานในอนาคตครับ โรคเบาหวานส่วนมากจริงๆแล้วก็คนอายุเยอะนะครับก็จะเป็นเบาหวานเป็นส่วนใหญ่แต่ไม่เสมอไปนะครับเพราะฉะนั้นความเข้าใจตรงนี้อาจจะเป็นความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องโดยตรงนะครับคนที่อายุน้อยนะครับเช่นอายุสิบปีสิบห้าปีไม่เกินยี่สิบปีมีโอกาสที่จะเป็นเบาหวานได้นะครับเนื่องจากว่าในส่วนของเบาหวานมีสองชนิดหลักๆนะครับเบาหวานชนิดที่หนึ่งกับเบาหวานชนิดที่สองนะครับซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยเราจะเป็นเบาหวานชนิดที่สองคือคนที่สูงอายุนะครับแต่คนที่เป็นเบาหวานชนิดที่หนึ่งนะครับก็เป็นเบาหวานที่ขาดอินซูลินนะครับอายุน้อยได้นะครับเนื่องจากว่าอินซูลินจะสร้างจากตับอ่อนที่อธิบายไปเมื่อกี้นะครับแล้วก็เรามีปัญหาในส่วนของพันธุกรรมทำให้อินซูลินเนี่ยสร้างมาน้อยนะครับทำให้เราจัดการน้ำตาลไม่ได้พอเราอายุน้อยๆเราก็เป็นเบาหวานได้นะครับเช่นอายุห้าขวบสิบขวบไม่เกินยี่สิบปีนะครับเพราะฉะนั้นอายุน้อยก็อาจจะเป็นเบาหวานได้แต่ยังไงก็ตามถ้าเราอายุเยอะนะครับโอกาสที่เราจะเป็นเบาหวานก็จะมีมากกว่าปกติได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นคำตอบที่ดีที่สุดนะครับ อายุน้อยหรืออายุเยอะนะครับควรจะมีการเช็คน้ำตาลหนึ่งปีหนึ่งครั้งเพื่อเป็นการประเมินในส่วนของภาวะน้ำตาลสูงแล้วเราจะเสี่ยงต่อการเป็นเบาหวานหรือเปล่านะครับตรงนี้น่าจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดครับ คนอ้วนส่วนใหญ่จะเป็นเบาหวานนะครับแต่ผอมเนี่ยหลายเคสนะครับหมอเจอนะครับคนผอมก็เป็นเบาหวานได้เนื่องจากว่าในส่วนของเบาหวานเองเนี่ยก็เกิดได้ในคนที่ผอมได้นะครับสาเหตุนะครับเอ๊ะทำไมผอมแล้วเป็นเบาหวานนะครับเนื่องจากว่าในส่วนของภาวะที่คนไข้นะครับขาดอินซูลินนะครับเขาก็ไม่จำเป็นที่จะต้องอ้วนมากนะครับผอมๆเนี่ยน้ำตาลก็ขึ้นได้เพราะว่าเขาไม่มีอินซูลินในการที่จะจัดการน้ำตาลทำให้เขาเป็นเบาหวานแต่ก็ต้องบอกว่าพอเรามีภาวะอ้วนก็เสี่ยงกับเบาหวานเช่นเดียวกันนะครับเนื่องจากว่าภาวะอ้วนจะทำให้เรามีไขมันในเลือดสูงไขมันจะทำให้การทำงานในส่วนของเซลล์ต่างๆในการใช้อินซูลินสูญเสียไปแล้วก็ทำให้น้ำตาลขึ้นนะครับ จริงๆมันเป็นโรคที่น่ากลัวนะครับเบาหวานเหมือนภัยเงียบครับคล้ายๆกับตัวการที่เรา โดนทำลายนะครับจากการที่เบาหวานเนี่ยมีระยะ เป็นเวลานานๆนะครับเช่นเบาหวานนะครับเป็นมาห้าปีสิบปียี่สิบปีนะครับเบาหวานก็จะทำให้อวัยวะต่างของร่างกายเราเนี่ยสูญเสียการทำงานนะครับยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับที่เขาชอบเรียกกันนะครับเบาหวานถ้าเป็นนานนะครับเบาหวานขึ้นตาทำให้ตามัวตาบอดนะครับเบาหวานมาที่ปลายประสาททำให้ชาปลายมือปลายเท้านะครับแล้วก็ในส่วนของเบาหวานที่มาที่ไตง่ายๆเลยก็ต้องฟอกไตกันนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเป็นเบาหวานแล้วรักษาไม่ดีนะครับเบาหวานเป็นภัยเงียบจะทำให้ห้าปีสิบปีหรือยี่สิบปีที่เราเป็นเบาหวานนะครับเรามีโอกาสที่จะมีภาวะแทรกซ้อนจากตัวเบาหวานได้นะครับ